ก็สวัสดีครับก็กลับมากันอีกแล้ว กับด่านเดิมนะครับผม โอเคมาต่อกัน โอเคมาต่อกันเลย มาไปเล่นกัน What the fuck? What the fuck? เร็วเร็วเร็ว เสือก มาเขาจะใช้ sniper นะครับ จู โอ้ยเชี่ย ไปไปไป โอเค แค่นี้กูก็ตายแล้ว สโลโมชั่น ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย